พี่ตูนแอบถาม เอออย่างเงี้ยค่ะ เวลาเต้นอ่ะเออน้องเนยอาจจะเออพุงเต่งนิดนึง <laughs> ตุ้ยนุ้ยนิดนึงมันยากไหมคะ เวลาจะแบบส่ายสะโพกยากใช่ไหมแล้วเราต้องทำยังไงคะ ต้องเขม่วพุงใช่ไหม
นี่
<laughs> โอ้มันยากแล้วทุกวันซ้อมอยู่บ้านซ้อมทุกวันเลยไหมคะ
ไม่ซ้อมนอน
<laughs> น้องบอกน้องซ้อม
ไม่ไม่ไม่เชื่อพี่ นางคิดว่านางเกิดมาเพื่อเต้น
อ๋อ
ดนตรีมานางไปได้หมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลับถึงบ้านนอนเท่านั้น
จริงเปล่า
แล้วพอรู้สึกตัวขึ้นมาก็กิน
อุ๊ยใช่ใช่
กินเสร็จแล้วก็นอน
นอน
ถึงเวลามาทำงานก็ค่อยมาเต้น
เออ
เห็นไหม
เป็นพรสวรรค์
แสดงว่ามาจากข้างใน เจอเพลงนี่คือแบบต้องเต้นเลยใช่ไหมคะ
นี่
มันต้องไปอย่างนี้
ไอ้แนวแบบระเบียบวาทศิลป์มีไหมเอาแบบวันนั้นน่ะ ได้ไหม ฮะ อ่ะจริงๆเนี่ยเธอเต้นเพลงอื่น
<laughs>
แต่มีคนเอาเพลงของระเบียบวาทศิลป์มาใส่โคตรเข้าเลย
นี่ใช่ไหมคะ
อ่ะดูของเขาก่อนดูของเขาก่อนอ่ะดูเธอดูตัวเธอ เอาขึ้นเสียงมา
เออนี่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 
นั่น
อ่า
อ่ะเต้นซิแบบนี้เอา มือ
โอ้ยกขาด้วยนี่ นี่
เห็นไหม เห็นไหม อ้าวแล้ววันนี้ พอสามคนยืน
ค่ะ
สามคน
ค่ะ
เอาสไตล์หางเครื่อง
อุ๊ย
ฟรีสไตล์
หางเครื่องอ่าเนยลองแนะนำรู้จักแนวหางเครื่องไหม หางเครื่องก็จะต้องเต้นแล้วก็มียกแข้งยกขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ปุ๊บแล้วก็หมุนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะเธอทำได้ไหม
ได้
อ่ะเธอทำรอบหนึ่งแล้วเขาจะได้ทำตามถูก อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะ
ค่ะ
ถ้าล้มล้มอะไรลงไปลงไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตูนพี่หมวยอยู่ข้างๆช่วยประคอง
ค่ะเดี๋ยวช่วยประคอง
ออกแบบได้ไหม เอาเต้นแบบหางเครื่องทำไงไหน
อืม
เอาสองคนพร้อม โอ้โหนี่เป็นยังไง สาบานได้ว่าไม่ได้เตรียม จริงๆไม่ได้เตรียมอารมณ์เพลงอารมณ์แล้วเดี๋ยวปิว เดี๋ยวมันปิว สาบานได้ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียม
ตัวเป็นไง
น้องเก่งค่ะ หนูขาพันกัน
เออใช่ไหมดูลักษณะการหมุนไม่ง่ายนะ
เขาพลิ้วอ่ะเขาพลิ้วมากค่ะเขาแบบว่าไวมากค่ะ
น้องเก่งมาก อืม
เออเอาเป็นว่าเธอเนี่ยเธอลองหมุนให้รอบมันกลับมาพอดี
โอ้ใช่เขา
<laughs>
ยังยากแล้ว
<chuckles>
นี่สามขวบ
ค่ะ
เก่งอ่ะ
ปั้งแล้วก็ต่อเลย
เออ
ค่ะ
เธอตะกี้ยังไม่รอบเลย
เออ
ยังไม่รอบได้ครึ่งเดียว
เออ
หมวยก็ยังไม่ได้นะ
ไม่รอบขอดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ ตอนที่จังหวะหมุน Full turn
อันไหนน้อง
อ่ะ
<chuckles> อะ
เนยหมุน
อะ
ขึ้นมา
ยังไงคะ
จังหวะหมุน จังหวะหมุน โอ้โฮ
อุ้ย
เอาเอาขาขวานำหน้า
ขา
นี
เย่้
โอ้โหมันมีเคล็ด เห็นไหม
ขาขวาขึ้นมาก่อน
เขาต้องขาขวาขึ้นมาแล้วก็กะ
หมุน
หมุน แล้วก็
แล้วก็เฟือบเนี่ยเห็นไหม อยากจะให้เนย
เออ
ยืนนาน
เอาเพลงเดิมอ่ะขออนุญาตเถอะ เพลงแรกอ่ะน่ารักอ่ะ
น่ารักไหมไม่รู้
ไหนๆมาได้ไหม อันนั้นเก็บเป็นไปเปิดวันที่เก้าอีกทีหนึ่งได้เห็นกันไปแล้ว
อยาก
แต่เพลงเดิมได้ไหม
ไหม
อ่ะสองคนอ่ะขยับตรงนี้
ค่ะ
ใส่ใจ
โอเคพร้อมไหมตูน
ค่ะ <chuckles> ได้ค่ะ
อ่านี่ เวลาอ่านข่าวยังไม่เป็นขนาดนี้เลย เอาเพลงเดิมอ่ะ
อืม
เรื่อยไป คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อน คำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอ เป็นได้แค่เป็นได้แต่บัตเตอร์แบร์อยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อาจพูดไป แต่ก็ตันว่าเธอรักกัน น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหม ดูแลแบบไม่พัก เพราะหวังได้รักไม่ใช่ผลักไส ได้ได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
ลักษณะเวลาเขาเนี่ยปุ๊บปุ๊บ
<laughs>
อ่าพวกเรายังฝึก
เขาแบบไวมากปึ๊บ
ค่ะ
อ่าเขาเวลาเขาอะไรเขาจะยกนี่ครับ
ปึ๊บ ใช
แบบ เออ <chuckles>
่
แล้วคมจัดเลย
<chuckles>
ไอ้ ขอ เอ ไอ หมูเด้งหน่อยดิ
อ๋อ <chuckles>
เอ ไอ หมูเด้ง แล้วแต่เลย
ค่ะ
มันเกิดจากธรรมชาติในใจเราถูกไหม อ่ะถ้าพร้อมแล้วขึ้นมา
อืม
He's the star of the show.
อืม
Little Moo Deng's got the glow. With a smile so bright, she steals the night. A hippo that makes the world feel right. She's the icon, the legend, the queen. Moo Deng's the cutest you've ever seen. Moo Deng, Moo Deng, you're the star of the day. Turning every head, lighting up the way.
Moo Deng, Moo Deng, playful and sweet, bringing all the joy, can't stay in your seat.
นั่นโอ้โหเป๊ะมาก
He's the star
เออ
โอเค วันนี้ต้องไปเรียนหรือเปล่า
ไป
ยังต้องไปเหรอ ให้ลุงโทรไปลาครูไหม
<chuckles>
ไม่ต้องเรียนหนังสือวันนี้เปิดเทอม
เออ อา
เปิดเทอมวันแรก
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนหนังสือใครไปส่ง
อืม
ปนกับความใส
นี่เหรอ
<chuckles>
อ่าเดี๋ยวถ้าจะกอดกันกอดตั้งแต่ตรงนี้นะ
อา <chuckles>
ไปถึงหน้าโรงเรียนให้ลงไปเลย
เดี๋ยวรถติด <chuckles>
เดี๋ยวรถติด
ค่ะ
เข้าใจช่วยกันรณรงค์สักนิดหนึ่ง
เออ
คำต้องพูดที่ต้องพูด
มือนุ่มนะ
อืม
วันนี้จับมือกันได้แบบเต็มที่เลย
ตัวน้องอุ่นไปหมดเลยอ่ะ
อืม
อ่ะลาไปตรงนี้แหละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วไปพบกับน้องเนย
วันที่เก้า
ในแฟมมิทติ้ง
Butter Bear's First Fam Meeting Adventure Awaits วันที่ เก้า และ สิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
จัดที่ไหน
จัดที่ เอ็ม จี ไอ Hall Bravo บี เค เค ค่ะ
search ที่ไหน
ไทย Ticket Major นะคะ ทั้งบัตร Fam Meeting เก้า และ สิบ พฤศจิกายน และ Live Streaming ด้วยค่ะ
วันที่เก้าบัตรหมดแล้ว
อืม
ใช่ก็ซื้อ Live Streaming ไปดูวันที่
ค่ะ
เก้า แทนได้
อ่าแต่วันที่สิบยังพอมี
อืม
บัตรที่เข้าไปชมงานก็ยังมี แล้วก็มีบัตร Live Streaming ด้วยค่ะ
อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและขอบคุณหลานเนยที่กรุณามา
อืม
ให้เวลากับเรานี่ประมาณสักห้าสิบนาทีละ
ค่ะ
เอาจริงๆคุยต่อได้แต่เดี๋ยวจะไม่ไหวต้องไปเรียนหนังสือ
<chuckles>
ลาไปตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ยุทธด้วยนะคะ <chuckles>
วิตายแล้ว
คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อน
ไม่ได้ว่ะ
คำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอ
นี่
เป็นได้แค่
เสียหลักขึ้นมาเลยอ่ะ
แต่แต่อยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อาจพูดไป ได้แค่ฝันว่าเธอรักกัน น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหม ดูแลแบบไม่พัก เพราะหวังได้รักไม่ใช่ผลักไส ได้ได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค น่ารักไหม